สวัสดีครับวันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊กสิบหกแรงยิงนะครับเป็นตัวท็อปนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปซึ่งลำตัวสวยมากนะครับมีเบลลิ่งข้างหน้าสองตัวครับข้างหลังสองตัวเบลลิ่งอย่างดีนะครับแล้วก็ลำตัวนี้เป็นมีเนียมนะฮะลำตัวนี้เป็นมีเนียมเหล็กอย่างดีนะครับเหล็กอย่างดีซึ่ง ท้ายท้ายนี้ก็พับได้ท้ายนี้พับพับได้นะครับ สองสีนะครับมีอยู่สองสีแล้วก็ยืด ยืด ได้สี่ระดับนะครับยืดได้สี่ระดับนะครับ ซึ่งเที่ยวนี้ แถมโปรพิเศษให้เที่ยวนี้มีแถมกล้องกล้องตัวนี้สามารถปรับได้ ปรับใกล้ซ้ายขวาแล้วก็ใกล้ไกล ปรับหมุนได้นะครับแล้วก็ปรับตรงนี้ ความคมชัดความใกล้ไกลแล้วก็ซ้ายขวานะฮะกล้องตัวนี้แถมเพียงพิเศษซึ่งซึ่งให้ลูกค้าประจำของเรานะครับซึ่งเที่ยวนี้มีแถม แถมยางให้สองเส้น แล้วก็ยางยิงปลาให้หนึ่งเส้น แล้วก็มีแถม ลูกดอกยิงปลาให้อีกสองดอก แล้วก็มีลูกกระสุนหนึ่งร้อยนะหนึ่งร้อยนัดซึ่ง เที่ยวนี้โปรโมชั่นพิเศษให้แถมกล้องให้นะครับสนใจแล้วรีบติดต่อด้วยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแถมกล้องนี่มีจำกัด แล้วก็สนใจติดต่อศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หกครับขอบคุณนะครับ